ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นลูกไม้ใหม่นะครับลูกไม้ใหม่และทรงดอกที่ใหญ่มากอันนี้เพิ่งดอกแรกนะครับ จะสังเกตนะครับโคนต้นยังไม่มี ก้านดอกที่ลุงยาหักนะครับเป็นดอกแรกนะครับและเป็น ลูกไม้ เป็นลูกไม้ซึ่งเป็นลูกของ ต้นแม่ไส้เกสรเฟนซีนะครับที่ลุงยาย้ายมาจากกระถางนี้นะครับ เป็นลูกไม้ที่จากกระถางนี้นะครับ ในนี้เดี๋ยววันนี้ลุงยาก็จะแยก ไปปลูกอีกนะครับเขาก็จะโตเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกๆนะครับที่ลุงยาแยกปลูก สังเกตที่กลีบเขานะครับกลีบใหญ่ กลีบใหญ่ฟอร์มสวยมากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมือลุงยา ดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่ เนื่องจากว่าต้นเล็กๆต้นยังเล็กอยู่นะครับความสมบูรณ์ ของรากยังน้อยอยู่แต่ว่าให้ดอกที่ใหญ่มาก นะครับ สังเกตกลีบนะครับกลีบที่ใหญ่ใหญ่มากนะครับมือลุงยานะครับ และไส้เกสรที่โดดเด่นนะครับไส้เกสร สี ลุงยาคิดว่าน่าจะเป็นสีม่วงนะครับไม่แดงนะครับเป็นสีม่วงนะครับไส้เกสร นะครับ กลีบที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็1 2 3 4 5 6 กลีบนะครับ6 ถึง 7 กลีบ กลีบถือว่าผ่านนะครับความสวยความโดดเด่น แม้ ชั้นจะน้อยไม่ถึง9ชั้นแต่ว่า ทรงกลีบที่ใหญ่นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ทรงกลีบ ใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ผ่านนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ลุง ยาต้อง บังคับให้เขาลงหัวเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับแต่ว่าลุงยาจะต้องดูฟอร์ม มาต้นใหญ่อีกทีนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับสวยมาก นะครับ สี ขาวแต้มชมพูนะครับ เดี๋ยววันที่3เรามาดูกันนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหมนะครับกลีบเขา นะครับ สวยมากนะครับต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ